ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ถอดใจง่ายๆ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอกคุณครับ คุณจะเห็นวิธีที่คนเก่งๆ เขามีวิธีการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างไร ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมขอเริ่มแบบนี้นะครับ เหตุผลที่คนหลายคนเนี่ยเรียนรู้ได้ช้าหรือถอดใจง่ายๆ ก็เพราะว่าเหตุผลในการที่เขาจะเรียนรู้นั้นๆเนี่ยไม่หนักแน่นพอ เรียนเพราะว่าความชอบช่วงนั้นตามเพื่อนตามสังคมตามคนรอบข้าง จึงทำให้คนคุณคุณเนี่ยไม่ค่อยจริงจังถอดใจง่าย เมื่อเจอความยากลำบากต่างๆในการเรียนรู้นะครับ แต่กลับกันครับ คนที่เขาเรียนรู้เก่งๆเนี่ยเขาจะเริ่มจากการยึดโยงสิ่งที่เขาต้องการที่จะเรียนรู้กับภาพในอนาคตว่าเขาเรียนไปเพื่ออะไรจะ ได้เป็นอะไรชีวิตจะดีขึ้นได้อย่างไร แล้วก็พยายามที่จะฉายภาพนั้นๆเข้าอยู่ในหัวสมองเสมอเลยนะครับ เพื่อเป็นการพุชตัวเองไม่ให้หยุดการเรียนรู้ ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณจะจริงจังกับการเรียนรู้อะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องพยายามจินตนาการผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะครับ ว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างไร รายได้คุณจะเพิ่มมากขึ้นอย่างไร หรือสุขภาพคุณจะแข็งแรงอยู่กับคนที่คุณรักได้แบบนานๆครับ เคล็ดลับข้อแรกที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้นะครับ ก็คืออย่าเริ่มเรียนรู้จากศูนย์ครับ ขอให้คุณเรียนรู้จากตัวอย่างของคนอื่นๆที่เขาทำมาแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้คุณสามารถที่จะหาข้อมูลเรื่องราวต่างๆที่คุณต้องการเรียนรู้ได้ไม่ยากบน Google และบน YouTube เพื่อให้คุณไม่ต้องมาเสียเวลาเริ่มต้น ผมแนะนำให้คุณดูตัวอย่างจากคนอื่นๆที่เขาทำมา ทำมาก่อนนะครับ หรือจะแล้วคุณค่อยๆเรียนรู้ปรับแต่งให้เข้ากับสิ่งที่คุณต้องการ ผมคิดว่าบน Google บน YouTube มีข้อมูลเกือบทุกเรื่องที่คุณต้องการเรียนรู้ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเริ่มต้นจากศูนย์ในการเรียนรู้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่คนสมัยใหม่เขาเรียนรู้ได้รวดเร็วครับ การเรียนรู้จากตัวอย่างและประสบการณ์ของคนอื่นๆทำให้คุณเรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้รวดเร็วกว่า หลายเท่าตัวเลยนะครับ และจะช่วยลดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้มากเลย ถ้าเทียบกับคุณต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้คุณไม่ถอดใจในการที่จะหยุดเรียนรู้ได้ง่ายๆครับ ผมขอเสริมในข้อนี้แบบนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ SME เนี่ย ขอให้คุณจำเอาไว้ว่าธุรกิจ SME เนี่ยจะโตได้ไม่เกินความสามารถของเจ้าของธุรกิจ การเรียนรู้เรื่องต่างๆของเจ้าของธุรกิจ SME จะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยอยู่รอดแล้วก็เติบโต ผมใช้แนวคิดนี้เป็นตัวผลักให้ผมต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของผมเนี่ยอยู่รอด ผมเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนว่าการเรียนรู้ของผมมันมีประโยชน์อะไรบ้างกับองค์กรกับตัวผมเอง ผมเรียนรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์ทำวิดีโอ YouTube ที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ ดูจาก YouTube ฝรั่งก็ทำกันยังไงก็ทำตามเขา อ่านหนังสือหาข้อมูล เพื่อจะทำเว็บไซต์ WordPress หรือจะเรียนรู้ฟังทักษะการขายฟังวิธีขายแนวคิดจากคนขายเก่งๆดังนั้นโดยสรุปนะครับ ให้คุณพะวาดภาพใหญ่เข้าใจเหตุผลว่าคุณจะเรียนรู้สิ่งนั้นๆไปเพื่ออะไร แล้วก็เริ่มลงมือทำโดยเริ่มต้นจากตัวอย่างหรือประสบการณ์ของคนอื่นๆครับ อย่าเริ่มต้นจากศูนย์ครับ เคล็ดลับข้อที่สองนะครับ ฝึกฝนทำโจทย์บ่อยๆ ถ้าคุณยังจำได้สมัยที่คุณเป็นนักเรียนนะครับ เราต้องทำโจทย์หลังจากที่เราเรียนบทเรียนเสร็จเรียบร้อย ถ้าคุณต้องเตรียมตัวสอบเนี่ยคุณก็ต้องถัดหัดทำโจทย์เยอะๆนะครับ เพื่อให้คุณคล่องแคล่ว การลงมือทำโจทย์ได้ผลมากกว่าการท่องจำเพียงอย่างเดียว ในการเรียนรู้ก็เหมือนกันครับ เพื่อให้คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนทั่วไปเนี่ย การฝึกฝนบ่อยๆ จะช่วยทำให้คุณเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นนะครับ เช่นการทำวิดีโอ YouTube แบบนี้นะครับ การฝึกหน้ากล้องพูดบ่อยๆ การฝึกหัดตัดต่อวิดีโอเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้คุณเรียนรู้วิธีทำวิดีโอ YouTube ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นหลังจากที่คุณเรียนรู้เรื่องต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกฝนหัดลงมือทำการลงมือทำทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะจำได้แม่นยำมากขึ้นทำให้คุณคล่องแคล่วและการลงมือทำเนี่ยจะช่วยทำให้คุณพบปัญหาหน้างานที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยครับเคล็ดลับข้อที่สามนะครับ ฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆ หรือคนรอบข้างของคุณ หลังจากที่คุณได้ทดลองลงมือทำในสิ่งที่คุณเรียนรู้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ทดลองกับคนรอบข้างเพื่อนของคุณ หรืออาจจะสอบถามความคิดเห็นผลงานของคุณจากคนรอบข้างก็ได้ วิธีนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเห็นจุดบกพร่องต่างๆ ได้รวดเร็วแล้วก็รอบด้านด้วย ซึ่งจะทำให้คุณสามารถที่จะปรับปรุงข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว ผลก็คือจะทำให้คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องด้วยคำแนะนำของผมนะครับ ให้คุณทำไปเรียนรู้ไปครับ ไม่ต้องรอให้มัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้จะยิ่งช่วยให้คุณเนี่ยเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้นครับ เคล็ดลับข้อที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในวันนี้ กำหนด deadline เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คุณต้องเรียนรู้ได้เร็วกว่าปกติ การกำหนด deadline จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้คุณทำสิ่งนั้นๆ ให้ได้โดยเร็ว ให้คุณลองสังเกตดูนะครับว่าการเรียนรู้ของคุณที่ผ่านๆมา ถ้ามันไม่ค่อยสำเร็จหรือคุณถอดใจก่อนเนี่ย เหตุผลหนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือคุณไม่มี deadline คุณอยากจะเรียนรู้แต่ก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าจะต้องทำให้ได้เมื่อไหร่ ดังนั้นให้คุณลองกำหนด deadline วันเวลาที่คุณต้องการเรียนรู้สิ่งนั้นๆ ให้ได้ แล้วค่อยๆวางแผน backward กลับมาว่าคุณต้องทำกิจกรรมต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อให้ทันตาม deadline ที่คุณกำหนด ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมคิดว่าน้อยคนที่จะกำหนด deadline สำหรับการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้คุณลองมองการเรียนรู้เหมือนกับว่าการทำงานครับ หรือการทำโปรเจกต์ เพื่อคุณจะได้วางแผนการเรียนรู้ของคุณให้ได้ตาม deadline ที่กำหนด ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าคุณคงได้ไอเดียจากเคล็ดลับการเรียนรู้ได้เร็ว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ในการทำธุรกิจของผมนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ ธุรกิจ SME ของเราเนี่ยจะโตได้ไม่เกินความรู้ความสามารถของเจ้าของธุรกิจ ผมขอให้คุณอย่าหยุดการเรียนรู้ครับ ผมอนันต์สมศาสตร์ เอส เอ็ม อี jump dot co dot th แล้วพบกันใหม่ครับ